ผมจะสอบแล้วเหรอสู้ๆนะตั้งใจ
โอ้ยเหี้ยโป
โอ้เหรอ
ไอเสียงเงี้ยใช่เหรอเสียงหัวใจมาเลย
โอ้โคช
โอ้
ไอ้เหี้ยกูกลับมาแล้วกูปั่นเลยไงกูจุ่มเลยกูเอาไอ้เหี้ยอะไรกูไม่สน
ยสัส
โอ้ skill check แบบ
เฮ้ยแล้วกูปี
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยค่อยค่อยข้ามค่อยค่อยข้ามค่อยค่อยข้าม
ว่ากูยังกดผ่านร้อยได้
เหี้ยเนี่ย
อ่ะติดแล้วกูติดแล้วกูติดแล้วกูติดแล้วปั่นปั่นปั่นเลย
ไม่ได้แล้วพี่
ผมติดแล้วเหมือนกันผมติดแล้วเหมือนกัน
ใช่เหรอ
กูติดแล้วปั่น
โอ้มัน
ผมก็ติด
เลยแต่ย่าปั่นเลย
ปั่นเลยปั่นเลยปั่นเลย
skill skill
ปั่นเลยปั่นเลย
ปั่นเลย แล้วปั่นเลย
โอ้ skill check แบบนี้พี่เอก skill check โคตรเหี้ยเลย
เออเออปั่นเลยปั่นเลยกูติดแล้วกูติดแล้วกูติดแล้ว
กูอยู่ใต้ดิน
ไอ้
ติดแล้ว
อ๋อ
หมดเลย
เหี้ย
ตายตาย
อ่ะ
เออเออ
ครบตายครบแล้ว
วันนี้มึงจะปั่นเสร็จไหม
ไหว
ปั่นไม่ได้กูปั่นไม่ได้มัน
แต่ย่า
ปั่นปั่นหน่อยเตย่าปั่นหน่อยเตย่าปั่นหน่อยเตย่าเอาหน่อยเตย่า
แต่ย่ากูอยู่บนต้นไม้แล้ว
เตย่าเอาหน่อยพี่อยู่บนไม้แล้วเตย่า
พี่เอกรู้ว่า skill check มันเหี้ยขนาดไหน
กูอยู่บนต้นไม้แล้ว
เออเอาหน่อยเตย่าเอาหน่อยเตย่าเอาหน่อย
พี่เอกกับผีอยู่กับผมแล้วพี่ติดอะไรอ่ะ
กูไม่รู้ติดอะไรเนี่ย
เออผีอยู่กับผม
ไอ้นู้นมาปั่นกับกูกูมีปุ๊
เฮ้ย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 เตย่าเตย่ามาเฮ้ยเดี๋ยวกูลุกเดี๋ยวกูลุกเดี๋ยว
โหถ้ามีลุกนะ
โอ้ไม่ได้ว่ะ
กูลุกเดี๋ยวกูลุกเดี๋ยวกูลุกเดี๋ยวกูลุก
พี่ลุกเองดิ
เออเดี๋ยวกูลุกเดี๋ยวกูลุกเดี๋ยวกูลุก
ยากที่มันโห skill check มัน
มาปั่นมาปั่นด้วยมาปั่นด้วยโอ้โห
โอ้
ขอสักเครื่องขอสักเครื่องมาขอสักเครื่องมาขอสักเครื่อง
ตอนนั้นเครื่องก็ต้องชักปลั๊กแล้วเพราะพี่มันออกไปได้
เออ
กูทำ step ใหม่ปล่อย
เออนั่งลุกปล่อยนั่งลุกปล่อยอ่ะ
อันเนี้ย
skill check แล้วไม่มา
พี่เอกผมเป็นอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
แล้วควยอะไรอ่ะ skill check เหรอกู step ใหม่มึงรู้เปล่า
A few moments later.
โดน
เหี้ย
เออเหี้ยอะไรบ้าง
อุ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยนิดเดียว
ที่โซโหรีโมทไปไหนแล้วก็ไม่รู้
ไม่ skill check ธรรมดาวะเมื่อกี้ฮัลโหล เอ้ย skill check ธรรมดาแล้วอะ
เอาแล้วมันปั่นระเบิดได้ไงขวดโดนอ่ะ
ผมไปนอกโลกแล้วพี่
โอ้โห
skill check มันธรรมดาเอ้ยไม่ธรรมดาแล้วไอ้เหี้ยเมื่อกี้ธรรมดาแล้วก็กลับมาเล็ก
พี่ผมไปนอกโลกแล้ว
เอากดไม่โดนแล้วว่ะ เอ้ยกดกดโดนแต่แบบว่าทำไมมันแตก
กูขวดโดนไอ้เหี้ย
พี่ลุกลุกลุกแล้วปั่นเลยลุกปั่นลุกปั่นได้ไหม
เว้ย หวยเมื่อกี้ห้าสิบแล้วไอ้สัตว์
เฮ้ยไอ้เหี้ย ไปละ
แล้วตัวกูสั่นติ๊ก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 
โอ้ยเหี้ย โอ้โหมันไม่โดนได้ยังไงอ่ะไอ้เหี้ยผมกดโดนเว้ยทุกคน
เรียบร้อยตายหมดไอ้เหี้ยเรียบร้อย
พี่พี่ปั่นไกลๆมาได้ปะ
ตายหมด
ไม่ได้เสียงหัวใจมันทั่วแมปอยู่แล้ว
อ๋อเออว่ะ
ร้อยตายหมด
ที่มันเปลี่ยนจากไมเคิลเป็นเวสเกอร์ว่ะ
ไม่เอามาที่ไอ้เหี้ยเนี่ยไอชีฮาร์ดแอทแทก
อ้าวทำไม skill check ธรรมดานะตะกี้ตอนเห็นอยู่
ตายดิตายดิตายควาย
ๆใช่บางครั้งก็ธรรมดาไม่รู้
เนี่ยไอ้เหี้ยกูโดน เจ็ดแม่กูกดโดนเต็มเต็มไอ้สัตว์มันเพิ่มฟังก์ชันแล้วไอ้เหี้ย เดี๋ยวกูไปยึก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 กับเตย่าดีกว่า
โอ้โหไอ้หน้าห
เตีย่าเท่าไหร่ละ
โอ้โหไม่ได้ว่ะไอ้
พี่ปั่น ปั่นกันคนละนิดนึงดิเทย่าลุกพี่ลุกเทย่าลุกพี่ลุก
ใช่คนคนละนิดนึงอ่ะเพราะว่าได้น่าจะเล่น
เฮ้ยมันมีผูไอ้เทย่ามีผู
เฮ้ยเหี้ย
พี่พับจอมาดูพี่เอกนี่
ไปต่อเตย่าไปต่อไปต่อไปต่อ
แล้วเป็นควยแล้วแล้วเป็นควยแล้วมึงรู้จักแชมป์ปั่นไฟไหมน้อง
ไปต่อไปต่อ
โปก็โปเลย
ไปต่อไปต่อมานี่มานี่มานี่
พี่ผมจะแห้งแล้วรีบ
เกมมันเปิดเท้าไฟ
เออได้เครื่องหนึ่งโนขอสองเครื่องกูว่าพอใจแล้วเชื่อกูดิ
เกมมันเปิดเท้าไฟ เปิดเท้าไฟเฮียมันเปิดเท้าไฟ
เขาถามโปไปไหนอะ บอกเลยยึกยึกอยู่ตรงนั้นอะอืม
อุ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย
อย่า
โอ้ยเหี้ย กูกดโดน
ปล่อยดิพี่เอก
กูกดโดนอ่ะไอ้เหี้ย โอ้ skill check มันมา
อ้าว มันหยุดอ่ะอ๋อมันต่อ มัน มันเหนื่อย ฝาก ฝากบอกพี่โนด้วยรัชดาร้าน
เฮ้ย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 
เดิมนะ
อืมได้
One hour later.
ใช่เครื่องหนึ่งมั้งเนี่ย
ขวากลางขวากลาง
มามาเสียมาเสียตามมา
ขวากลางนี่นี่ขวากลางขวากลาง
ไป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 เดี๋ยวไปด้วยเออ
ปั่นแบบรูนสมัยก่อนไหมวะ
เออเออ
เดี๋ยวให้โนถึงตัวเคปุ๊บเสียเราไปไม้คนละแผ่นแล้วพับแล้วรอเลยนะ
เออ
ไปแย่เท่ไป
เดี๋ยวผมไปทีแถวนะ
อุ้ยเฮ้ยเอ้ย
แล้วถ้าอย่างนี้โค้ด โค้ดปั่นทันปะวะถ้าทันไว้
เอา
มันต้องพับก่อนเหรอหรือว่าค่อยๆข้าม
พับก่อนพับก่อน
พับ
หรือว่าไง
พับก่อนพับก่อนแล้วค่อยๆข้าม
เลย พับเลยค่อยๆข้ามไปมา
โอ้ยยังไงมันก็มาอยู่แล้ว skill check อะ โอ้ยเฮีย แล้วขึ้นติดๆเลยกู
มารัวๆเลยว่ะ
เฮ้ย เฮ้ยมึงลุมกูเลยมึงลุมกูเฮียลุมกูเลยเฮียลุมกูไอสัตว์
โอ้ยเฮีย โอ้ แล้วมาขึ้นเฮียอะไรบ่อยๆวะเนี่ยกู
ป่า
อันนี้ perk perk ไอ้นี่บัฟมา ดูเช็คเล็กเล็ก เดี๋ยวผมบอก
เรามาดูมุมมองของ
เฮ้ยพี่ถึงตัวเคแล้วนะ
เอ่อฮาเลมกันทุกคน
เออเออรอก่อน
แต่ว่ามันลดช้าไปป่ะ
เดี๋ยวทดไปเข้าน้ำก่อนเดี๋ยวก่อนแป๊บนึงนะ
เออรถใต้คนแรก
เสียไปไม้เลยเสียไปไม้เลยพี่หาไม้ก่อน
ไปที่แถว
เออพับเลยนะพับเลย
พับแล้วก็ข้าม
พับเลยพับเลยพับเลย
พับแล้วแล้วก็ ข้ามข้าช้าโอเค
เดี๋ยวรอโนใกล้ตาย
เฮ้ยทำไมเลือดกูเหลือแค่นี้อ่ะไอ้เหี้ยทั้งที่กู
กด
พี่เอก
เปิดอันติ
สเปซอย่าง
ไม่หิว
ไปแล้วอ่ะ
เดียวใช่ป่ะตรงไม้
ใช่ค่อยๆข้ามนะอย่าอย่าอย่ากดชิปนะ
กดสเปคว่าไม่ต้องกดชิป
อ่า
อ๋อหิวไม่ได้อีก ไอ้สัสเอ้ย
ข้ามค่อยๆข้ามเลยค่อยๆข้ามเลย ค่อยๆข้ามรอเลย
เออ เออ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  ไอ้เทย่าข้ามถี่ไม่ได้ไอ้เหี้ยแม่งปิงใช่ไหม
เอ้ย
ได้
สรุปเอาคนเนี้ย
ติดปะ
ไอ้
ติดปะ เอ้าไม่ติดไอ้เหี้ย
กูปั่นได้สามเครื่องอะบอกนะ
อ้อ
เอาเกิดอะไรขึ้น
ไอ้เหี้ย เกิดปั่นตั้งแต่แรกแล้วนะได้วะได้นะ
เออถ้าปั่นตั้งแต่แรกก็ได้
ไม่คนคนคนแรกอ่ะคือกูปตีกูกูค่อยๆข้ามด้วยกูไม่ติดถ้าติดแล้วมึงเหลือสามคนนะแป๊บเดียวเลยอ่ะกูบอกเลยมึงมานั่งปักกันอย่างเงี้ยแป๊บเดียวเลย
ไม่มันมันตีพี่แล้วมันมันก็มาตีผมอีกไงแต่ผมผมแบบ
เฮ้ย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  เฮ้ยมันอะมันมันมันอุ้มไม่ได้อ่ะมันอุ้มไม่ได้มันมันมันไปฆ่าพี่เอกต่อเมื่อกี้ดูดิ แล้วหลุมแม่งอยู่ตรงเนี้ย
อ๋อ อ๋อมันเป็นอย่างงี้พี่เอกที่เมื่อกี้ที่มันติด
ระยะขานได้ปะ
ไอ้เหี้ยเอ้ยมันอุ้มเลย
โอ้แล้วท่ออยู่ใกล้ๆด้วย
ดีเจ้
โอ้โหมันเกือบแล้ว
เอ้ยมันยักหน้าด้วยเอ้ยมัน
อ่าอ่าอ่า
สุดๆแล้วทุกคนสุดๆแล้วจริงๆปั่นกับโปแบบแบบนี้ได้แบบว่า สามเครื่องอ่ะเก้าร้อยเก้าสิบเก้าดอลนะอืม
โอ้ทนได้ยี่สิบห้า เลขสวย ทุกคนเอาไปแทงได้เลยสองห้า
report ด้วยเด้อ
เหี้ยแล้วไอ้สัตว์
report ด้วยเด้อ
ไอ้สามหกเห็นแล้วไอ้หน้าหีนี่
<laughs>
เกือบแล้วนะมึงไอ้สัตว์ ตอนไหนไมเคิลมันมี skill check แบบนี้ปะไม่มี ใช่ปะ
ไม่มีไม่ไม่ขึ้นไม่มีเสียงหัวใจอะ
ไม่เคยโดนส่งแบนมาก่อนมึงแป๊บเดียวมึงอ่ะกูบอกเลยไอ้สัส
ไม่มีไม่มีไม่มี
แป๊บเดียว
<laughs>
ก็มันตีพี่เอกล้มใช่ไหมมันก็มาตีผมต่อแล้วแต่มันบั๊กที่ผมอะเมื่อกี้
ปาล์มบอกคนนี้ที่ในหน้าปาล์มว่ะ